สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้เราพาเพื่อน FC มาอยู่ที่ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ FC เดินชมอาหารตลาดนัดกันนะคะ น่าทานกัน ทุกอย่างเลยค่ะ FC อันนี้เราอยู่ที่ร้าน จิ้มแจ่วต้มเปื่อยนะคะ ขีดละ35 บาทนะคะ นะคะเพื่อน ก็จะมีพวกเนื้อนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็มา ร้านผัดไทยนะคะเพื่อน นี่ก็ผัดไทยระยองนะคะสวัสดีไปแล้วสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีค่ะเป็นยังไงเนาะสงกรานต์เงียบไหม มาขายได้กี่วันแล้วคะ ขายได้กี่นัดแล้วนี่ตั้งแต่สงกรานต์นะ มาทุกนัดเลยใช่ไหม อันนี้ก็ร้านผัดไทยระยองนะคะเราสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะเพื่อนตรงนี้มีเพลงนะคะเราก็เลยต้องเดินตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปมองอาหารอันนี้ก็จะเป็นหมูทอดนะคะ FC เดี๋ยวเราจะเจาะแต่เฉพาะเมนูอาหารนะคะวันนี้นะคะ ว้าว มุมนี้นะคะมุมอาหารนะคะเพื่อนนี่ก็จะเป็น ปูม้า มีทะเลดองด้วยนะคะเพื่อน2 กระปุก100 3 กระปุก140นะคะ มาเลยนะคะตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ ก็จะมีวัน พุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะอันนี้ก็เป็นยำขนมจีนแพ็คไว้นะคะขนมยำขนมจีน40 บาทข้าวคลุกกะปิ35อะไรเอ่ย ขี้เหล็กใช่ไหม มีขี้เหล็กด้วยนะคะแล้วก็มีปลาทูนะคะเพื่อนๆปลาทูก็20ว้าวถูกมากเลย20 25 30 35เริ่มต้นตั้งแต่20เลยนะคะเพื่อน ขออนุญาตหน่อยนะคะ
3 ถุง3อย่างค่ะได้นะคะ50 บาทเลยค่ะ
ฝั่งซ้ายของเรานี่เป็นขนมนะคะฝั่งนี้จะเป็นอาหารนะคะเพื่อนขอโทษนะคะ ก็จะเป็นปลาทูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นขนมไทย วังขนมหวานนะคะ นี่เราทำแล้วนะคะ ร้านนี้เรารีวิวแล้วนะคะ ขนมเจ้านี่อร่อยมากนะคะการันตีได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้วันพระก็อย่าลืมนะคะมาตลาดก็แวะซื้อมาลัย ไหว้พระกันเลยนะคะวันนี้วันพระนะคะ ก็จะมี พวงเล็กพวงใหญ่เลือกได้ตามชอบใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารต่อนะคะเพื่อน นี่กลุ่มแมงทอดก็มีนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีแมงทอด แล้วก็เพื่อนๆดูไหม ไอติมหลอดก็มีนะคะไอติมโบราณนะคะโบราณโบราณมาแล้วนะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลยนะคะสมัยแต่ก่อนเรา ชอบกินนะคะไอติมแบบนี้เขาจะหมุนกุ๊ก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 ให้เราได้กินนะคะ อ้าวหมุนให้ดูด้วยนะคะ ว้าวมีรสอะไรบ้างคะนี่
มีสีฟ้าสไปซ์ส้มแดงค่ะ
อ๋อสไปซ์ส้มแดงสมัยแต่ก่อนไม่มีอย่างนี้นะเขาก็จะเป็นน้ำหวานเลยใช่ไหม
จ้ะเป็นสีแดงสีเขียวเอาสีอะไรคะ
อ้าวมีน้องมาซื้อแล้วนะคะ อ้าวมากินไอติม
มี
หลอดอันเท่าไหร่คะนี่
ครบหมดรสอันละ5 บาทจ้ะ
5 บาท
มีส้มมีแดงมีสไปซ์มีฟ้าครับ
เอาส้มแดงสไปซ์เอาฟ้าเอาสีอะไรครับ สไปซ์หนึ่ง
สไปซ์หนึ่งนะคะ
แป้งเอาสีอะไร
นะคะเป็นใจเด็กๆนะคะเพื่อน
โค้กหมดครับเอาน้ำแดงไหม เอาน้ำแดง
คนละอัน
ๆ
ใช่ค่ะเท่าไหร่คะ
ว้าวนะคะสไปร์ใช่ไหมน่ะ
มีอะไรบ้างคะ
โอเค
มีสไปซ์แดงส้มฟ้าค่ะ
ว้าวน่ารักไหมเพื่อนๆนี่นะคะ5
ค่ะ
บาทนะคะก็จะกินได้
น้ำแดงนะคะ
ย้อนวัยเด็กนะคะเพื่อนๆในนี้
เท่าไหร่คะ5 บาท
อันละ5 บาท ไม่น่ากินมากเลย เฮ้ยอยากเป็นเด็กแล้วเลี้ยงเด็กกินแล้วนะคะ
สีแดงนะคะ อันเดียวเหรอคะ
โอ้ชอบสีแดง กินทันเหลือลูก2 อันน่ะ
หมดแล้วอยากได้อีก
โหอยากได้อีกอร่อยนะคะ อันละ5 บาทก็2 อันก็10 บาทนะคะเพื่อนอ้าว โอ้ย ติดลมบนเด็กแล้วครับเพื่อนเดี๋ยวไปต่อแล้วกัน
ค่ะ
เยอะเราไม่ปักหลักเดินนะคะเพื่อนเรายืนถ่ายนะคะตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ฝั่งโซนที่ตะวันตกนะคะก็จะมามี แมงทอดนะคะแมงทอดร้านนี้เราก็รีวิวแล้วมีแมงทอดมีขนมครกมีอาหารนะคะฝั่งโซนนี้นะคะ กับโซนด้านหน้านะเพื่อนเราถ่ายด้านหน้าบ่อยแล้วก็มาด้านหลังบ้างนะคะ ก็เก็บบรรยากาศทุกด้านเลยแล้วกันนะคะมืดแล้วนะคะเริ่มมืดแล้วนะคะ นี่พาดู ไอติมอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นไม้ละ5 บาทแล้ว น่ากินมากเลยนะคะลูกชิ้นปิ้งทะเลเดือดนะคะไม้ละ5 บาทนะคะเพื่อน <laughs> ไปตาแซ่บแต่หลังนะนั่นนะ เป็นดูสิคะยังมีไม้ละ5 บาทอยู่นะคะ ก็ของถูกมาเลยนะคะอยู่ที่ ตลาด วีรวัฒน์โยธินว้าวเราคงผ่านไปไม่ได้นะเพื่อนเห็นแล้วอยากกินแล้ว หนูไม้ละ5 บาทแล้วลูก
5 บาททุกอย่างเลยจ้า
อัน ไหนแบบทุกอย่างใช่ไหม
เอาอะไรดีคะ
เอาที่ไม่ใช่เนื้อนะคะ เนี่ยสั่งแล้วนะคะเพื่อน
เอา เท่าไหร่ดีคะ
ไปสัก20เลยค่ะ อันนี้อะไรคะ
หมูล้วนค่ะ
หมูล้วนใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้กี่บาทนะ
5 บาทเหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกัน ไม้ละ5 บาท เอาหมู สอง สั่งแล้วนะเพื่อน ไม้ละ5ก็ได้4 ไม้นะ กินเยอะไม่ได้หรอก โอเคเอา เสร็จแล้วนะคะเพื่อน มันไม่เด็กอยากเป็นเด็กได้กินลูกชิ้นแล้ว เป็นลูกชิ้นปิ้งทะเลเดือดนะคะก็มาได้นะคะตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินอยู่ฝั่งทิศตะวันตกหนูจอดตรงนี้ทุกวันทุกนัดไหมทุกวันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหม
ไปไม่ยังไม่ได้ประจำ
ยังไม่ประจำใช่ไหมขายกี่วันนัด วีรวัฒน์มี3 วันนุขายกี่วันคะ
ขาย3 วัน
ขาย3 วันเลยโอเคนะคะก็หาเลยนะคะป้ายของน้องก็เดี๋ยวป้าย ลูกชิ้นปิ้งทะเลเดือดก็มาหาทานได้เลยนะคะ แอดซื้อแล้วนะคะพี่ไปแล้วได้ของ กันหิวก็ไปแล้วนะคะไปแล้ว นี่นะคะเพื่อนนี่ มีหลายอย่างแล้วเนี่ยวันนี้ก็ขนมครกนะคะกล่องละ20 บาท ขนมครกแถวนี้ไม่แพงนะคะเพื่อนออกไปที่อื่น25นะคะ แต่นี่20 บาทเองน่ากินมากเลยนะคะ อ้าว มันจะมีหมูนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้านนี่ หน่อไม้นะคะเพื่อนโอ้น่ากินแท้ นี่นะคะขออนุญาตด้วยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะมีซุปหน่อไม้ใช่ไหมคะกับแกงหน่อไม้ นี่นะคะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะคะเพื่อนๆอาหารน่าทานมากเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ โอ้ยเนี่ยเราเห็นร้านนี้แล้ว อะไรคะเนี่ย
ไปจ้า
ไฟถุงละ20 บาท
ครับ
สวัสดีครับ อันนี้เราเคยรีวิวแล้วนะคะอร่อยนะคะของน้องเอาให้เอื้อยอันหนึ่งแน่ตัวนี้
เยี่ยมเลยอ่ะ
ตรงใด
เยี่ยมเลยนะครับพี่สาว20 บาทจ้ะ
20 บาทนะคะ
เลือกได้ทุกถุงจ้ะ
อันนี้ใส่เอื้อยนะ
ครับ ครับขอบคุณจ้ะ
อันนี้ซื้อมาไฟนะคะของน้อง
ครับ
อุดหนุนน้องนะคะวันนั้นน้องเลี้ยงเราเห็นของน้องมาก็ซื้ออุดหนุนกันนะคะ ไปต่อแล้วครับขายดีๆแล้วล่ะเด้อ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างปีนี้
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆช่องป้าก็เริ่มเติบโตขึ้นแล้วแหละจะ5,000 คนแล้วแหละ ก็
แต่ก่อนเท่าไหร่
แต่ก่อนพันกว่าเองตอนมา
ที่5,000แล้ว
จะ
เอาให้ถึงแสน sub ด้วย
5,000 แล้ว ขอบคุณครับ ก็แสนคนผู้ติดตามก็โอ้โหได้เพชรนะ
ได้จัดได้
ค่ะขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะคะ ฝั่งนี้จะรีวิวแล้วนะคะเพื่อน นี่แตงโมก็มีนะคะ แตงโม แตงโมเป็นมากขายอย่างสิเป็นขายถือพี่น้อง
แตงโมโตปิโดค่ะ
แต่สามหน่วย อันนี้
สามหน่วยร้อย
แม่น เคยพอกันอยู่บ่นอ แม่นบ่ตลาด เพิ่น ทั้งหุ่นแม่นบ่ เออจำได้แล้วเราสิขายถือเด้พี่ดอย อันนี้40เพิ่นว่าสามลูกร้อย ตอร์ปิโดนะครับ อ่ะบักแตงเจ้านี่บ่หูจักเทื่อน้อง <laughs> อยู่บ้านไหนก็หาพี่ได้ไปยามแหม
อยู่ไอ้ตำบลเทนีนี่แหละค่ะ
เทนมีเฮานี่นะ
จ้ะ บ้านคาบ
บ้านไหนนะ
คาบใต้
คาบ
คาบใต้เทนี
บ้านคาบใต้เทนมีแล้วจะบุกสวนสักวันแล้วนี่ เออเดี๋ยวหาบุกก่อน เนี่ยแตงเรามีแต่หน่วยงามๆเด้พี่น้องหวานของคนทุกหน่วยเด้เนี่ย นี่ตอร์ปิโด เหลือเยอะไหมคะ
เหลือแค่นี้ค่ะ
เหลือแค่นี้ไม่ในสวนมี นี่ไหมยังใครเก็บหมดแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ฝากน้องเขาด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็น้องเขาก็อยู่ตำบลเทนมี นี่ก็จะขายอยู่ตลาดนัดให้คิว มาวีรวัฒน์ด้วยนะคะ ก็ฝากสนับสนุนนี้เห็นหน้าจังสี่สื่อเลยเด้อเนี่ย น้องเป็นอยู่ตำบลเทนมีนะคะอันนี้ก็ เราก็เคยรีวิวแตงโมและเม็ดของน้องเขาแล้วนะคะ ไปเลยล่ะขายดีๆเด้อ เข้าไปนะคะเพื่อน อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะเพื่อน FC เราเดินชมอาหารกันนะคะ ค่ะเพื่อน FC เราก็พาเดินชมอาหาร ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ ก็ พอสมควรแล้วนะคะ เพราะว่าตลาดนัดใหญ่มากนะคะ เราก็จะเก็บ ดูเป็นบางส่วนนะคะเพื่อนๆ FC ถ้าเราถ่ายเยอะไปก็จะ ยาวไปนะ เราจะเก็บเป็นบางส่วนนะคะเพื่อนๆ FC ให้ดูให้ชมกัน เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆ FC ก็คงจะไม่เบื่อนะคะในการรับชมคลิปของเรานะคะ ฝาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เพื่อน FC ก็คงจะ ให้การสนับสนุน ช่องของเราต่อๆไปนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ